คนมีบุญจะฟังให้จบ เผยวิธีเปิดทางบุญ ปิดทางกรรม โดย สมเด็จโตพรหมรังสี มนุษย์เรานั้น ไม่สามารถจะรักษาศีลได้อยู่ตลอดเวลา เหตุข้อขัดข้องอยู่ด้วยวิบากกรรม เกี่ยวกับภาระทั้งหลาย เพราะว่ายังมีแรงโน้มถ่วง แห่งกรรมคือวิบากกรรม ที่มันยังมีแรงผลักดัน ให้เรานั้นเกิดความไม่สะดวก เมื่อมันเป็นอย่างนี้ เมื่อเรามีโอกาสได้มาเจริญในบุญกุศล เราก็มาชำระกันสักทีหนึ่ง บางคนอยู่ในทางโลก ก็ได้ประสบติดมา เช่นโรคภัยไข้เจ็บ บางคนก็ป่วยจิตมา ดังนั้นแล้ว การที่เราไม่มีอะไรคุ้มกัน จึงเป็นภัย นั่นเมื่อเราได้มาณที่แห่งนี้แล้ว อยากให้พวกท่านทั้งหลาย ได้อธิษฐานบุญกุศล ถ้าบุญมันไม่อำนวย บุญมันไม่เปิดทางแล้ว เราก็จะไม่ได้พบกัน ที่เราได้พบกันแล้ว ก็เพราะเหตุว่า บุญมันเปิดทางแล้ว บุญมันอำนวย เปรียบเหมือนบุคคลที่ได้มาที่นี่แล้ว ก็อยากให้กอบโกยเอาบุญกุศลไปให้มากๆ แม้ในขณะนี้ เราจะมานั่งฟังธรรมอยู่ก็ดี หากเรามีจิตตั้งมั่น มีศรัทธาในธรรม จดจ่อ มีสติอยู่แล้ว อย่างนี้ก็ชื่อว่าเรานั้น เจริญสติอยู่ เจริญฌานอยู่ การฟังธรรมก็เป็นการทรงฌานอย่างหนึ่ง เป็นการเจริญสติอย่างหนึ่ง เมื่อฟังธรรมแล้วเราเข้าใจ มีศรัทธาในธรรมนั้น จดจ่อมีสติอยู่แล้ว อย่างนี้ก็ชื่อว่าเรานั้นเจริญสติอยู่ เจริญฌานอยู่ เพราะการฟังธรรม ก็เป็นการทรงฌานอย่างหนึ่ง เป็นการเจริญสติอย่างหนึ่ง เมื่อฟังธรรมเราเข้าใจ มีศรัทธาในธรรมนั้น มันย่อมทำให้เข้าถึงปิติ เมื่อปิติมากๆเข้า มันก็ย่อมมีความสุข มีความพอใจยินดี ที่จะสดับในธรรมนั้น เมื่อมีความสุข มีความพอใจ มีความยินดีแล้ว จิตเรานั้นมีความผ่อนคลาย ย่อมสามารถจัดการโรคภัยที่มันเบียดเบียนเข้ามาแฝง คุณลม คุณใสทั้งหลาย ก็จะถูกถอดถอนออกไป ด้วยทางกระหม่อม ทางรูขุมขนก็ดีอย่างนี้ ช่วยให้ปรับธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ในธาตุขันธ์ให้เรา ให้เกิดความสมดุล ทำให้ร่างกายเรานั้นมีกำลัง มีภูมิต้านทานโรคภัย สิ่งที่มองไม่เห็น หรือวิญญาณที่เคยมาอาฆาตพยาบาท ดังนั้นก็เป็นการดีแล้ว ขอให้โยมทั้งหลาย ทั้งใหม่และเก่านี้ จงตั้งจิตอธิษฐาน กุศลที่ข้าพเจ้าได้มาณสถานที่แห่งนี้ และในขณะนี้ได้มาร่วมในการเจริญพระกรรมฐานในยามราตรี ขอให้บุญกุศลเหล่าใด ที่ข้าพเจ้าได้มาแล้ว ในอดีตและปัจจุบัน และในขณะนี้ ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ที่มีความเกี่ยวข้องในทางใดทางหนึ่งก็ดี เป็นผู้ที่มีคุณ เคยร่วมสร้างกุศลวาสนาบารมีมาด้วยกัน หรือแม้แต่ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่เราเคยล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ ด้วยความเป็นกุศลอาฆาต และพยาบาทในกรรมใดๆก็ตาม ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณนั้น จงมาโมทนาบุญกุศล ในความดีของข้าพเจ้า และอโหสิกรรมในกรรมทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน ทางกาย ทางวาจา ทางใจก็ดี ขออำนาจแห่งพระศรีรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นี้ จงอดโทษอาฆาตพยาบาท ขอความสว่างแห่งจิต บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำนั้น จงเข้าถึงในพระรัตนตรัยนี้ จงเป็นแสงสว่างนำทาง ให้ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ได้พ้นทุกข์พ้นภัยในวัฏฏะ ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ขออย่าได้มีเวรมีพยาบาท ซึ่งกันและกัน จงยุติกรรมความอาฆาตพยาบาทตั้งแต่บัดนี้ ในกรรมใดกุศลใด ที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ขอบุญกุศลนั้น จงส่งทางเกื้อกูล ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเคยกระทำคำสัญญา ผิดคำสัญญาใดๆ ในวิบากกรรมใดๆก็ตาม เคยอธิษฐานบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็ดี ที่รู้และไม่รู้ก็ดี ที่จำได้หรือจำไม่ได้ก็ดี ที่นานมาแล้วก็ดี ในขณะนี้ก็ดี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้น เจ้าพ่อเจ้าแม่ ขอได้จงมาโมทนาในบุญกุศลของข้าพเจ้า ณ ค่ำคืนนี้ และช่วยเปิดทางแสงสว่าง เปิดญาณบารมีให้ข้าพเจ้า ให้เข้าถึงความดี จนกว่าจะถึงการพ้นทุกข์ คือนิพพาน ให้เราตั้งจิตอธิษฐานไป เมื่อตั้งจิตอธิษฐานลงไปแล้ว แม้จะทำได้ไม่เต็มกำลัง แต่นั่นแล เรียกว่าเรานั้นได้ลงมือสร้างกุศลบารมี ทีละเล็กทีละน้อย เหมือนหยาดฝนที่กำลังตกลงมา เหมือนภาชนะเรามันดี ก็คือให้เจริญในทาน ในศีล และภาวนาไว้ แล้วมันทำลงไปทีละเล็กทีละน้อย มันก็สามารถเต็มบริบูรณ์ได้ เมื่อมันเต็มบริบูรณ์แล้ว กรรมดี มันก็จะเข้ามาเสวย และให้ผล